สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซมเทรดให้ดูนะครับ วันนี้เนี่ยผมอาจจะชนะสามไม้ติดเลยนะครับยี่สิบหก สามไม้นะ อันนี้เป็นแค่การอธิบายการเข้าออเดอร์เท่านั้นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าแนวรับเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวต้านใหม่ได้แล้วนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรมาดูกัน จะเห็นได้ว่าจุดที่ผมเข้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับพอดีว่ากราฟมันย่อ จากแนวรับที่ตีไว้เปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วนะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับชนะไปนะแล้วมันก็ร่วงยาวเลยนะครับ เรามาดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าแนวรับเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวต้านได้นะครับมาดูกัน เมื่อผมเนี่ย ย่อไปทางซ้ายนะครับเนี่ยเลื่อนไปทางซ้ายเรื่อยๆนะครับจะได้เห็นได้ว่าแนวรับที่ตีเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะเหมือนแนวรับเลยจริงไหมครับมันร่วงลงมาเนี่ยเห็นไหมมันทำลายไปแล้วนะ แล้วมันก็ขึ้นไปใหม่ แล้วมันก็ลงมาอีกนะครับแล้วก็ทำลายไปแล้วนะเห็นไหม มันทำลายลงมาเลยนะครับนี่ทำลายมา ทำลายแล้วลงมาเรื่อยๆเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเรามาดูกันข้างหน้าอีกทีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงเส้นสีขาวที่ตีไว้เนี่ยมันเป็นแนวรับนะครับมันลงมาปุ๊บเนี่ยก็ดีดกลับนะครับลงมาปุ๊บเนี่ยก็ดีดกลับ เหมือนจะ break out แต่ก็ยังไม่เบรกนะครับนี่เห็นไหม break out ก็ไม่เบรกนะมันก็ยังขึ้นไปอีกนะเห็นไหม มันขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาดูกันก่อนหน้าอีกล่ะนี่เลื่อนมาอีกนะครับช่วงเวลาจะอยู่ที่วันที่ยี่สิบหกเวลาประมาณ หกโมงเช้านะครับ นี่นะครับ เขาเคยเนี่ยแตะแถวนี้นะอันนี้ตีตีสี่ตีสี่ห้าสิบนะครับแตะปุ๊บเนี่ยก็เด้งขึ้นไปนะครับ แล้วลงมาอีกนะครับไม่ได้แตะมากแต่ก็ยังไม่ได้แตะแต่ขึ้นไปเลยนะครับ นี่แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆสูงสุดตรงนี้เลยจุดนี้นะครับแปดสี่สองศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ย แล้วเขาก็ร่วงลงมาหาแนวรับที่ตีไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่แล้วก็ทำลาย ทำลายไม่พอ false break นะครับ เขาไม่ยอมร่วงแท่งนี้ก่อนแท่งฝั่งนี้เขาไม่ร่วงนะครับแต่เขาขึ้นไปใหม่ แล้วเขาก็ค่อยๆเบรกลงมานะครับ นี่ฮะเขาลงมาเรื่อยๆเลยครับ จนกระทั่งเนี่ย แนวรับตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องกลับมาทดสอบจริงไหมครับพวกกราฟพวกนี้เนี่ยจะต้องค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับกลับมาทดสอบนะครับที่แนวรับเก่า นะ นี่นะครับแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งทดสอบเลยก็ได้นะครับว่า แนวรับนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเป็นแนวต้านหรือไม่นะครับ ถ้าเราแพ้แท่งนี้เนี่ยก็หมายความว่าแนวรับตรงนี้นะครับ มันยังไม่เหมาะที่จะเป็นแนวต้านนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะเข้าออเดอร์ตรงแนวรับเก่าเป็นแนวต้านใหม่หรือไม่นั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะมองอย่างไรนะครับ บางคนอาจจะมองว่าแท่งแนวรับเก่าเนี่ยเป็นแนวต้านที่ไม่ได้แข็งแรงแล้ว เพราะมันถูกทำลายทิ้งไปแล้วนะครับ อาจจะชนปุ๊บกราฟวิ่งขึ้นข้างบนเลยก็ได้นะครับ หาแนวต้านบนเลยนะ แถวนี้โซนนี้นะครับ นี่โซนนี้นะ แนวต้านข้างบน หรือคิดอย่างผมนะครับ แนวรับเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวต้านก็ต่อเมื่อเขากลับมาทดสอบนะครับ นี่นะครับเขากลับมาทดสอบจริงนะครับ แล้วเขาก็ร่วงลงไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมจะคิดอย่างไรนะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่ต้องการทำกำไรกับ iq option เนี่ยก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวอธิบายนะครับ แนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ